ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด สร้างรายได้ช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการ ในช่วงผลกระทบโควิด จัดบริการตลาดรวมใจไทยช่วยไทยค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ เขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดพร้อมด้วย ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรัก นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ได้ร่วมกันเดินชมและให้กำลังใจ แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้จัดตลาดรวมใจไทยช่วยไทย โดยมีนายอริยะสุนันทนามผู้จัดการทั่วไป นายจริยาธรสูหู ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตาก ร่วมเยี่ยมชมและให้กำลังใจแก่กลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการที่นำสินค้ามาจำหน่ายภายในตลาดรวมใจ ไทยช่วยไทยรวมสินค้าดีจากใจคนไทย ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดอำเภอแม่สอดสำหรับโครงการดังกล่าวตามที่ภาครัฐขอความร่วมมือกับทางศูนย์การค้าโรบินสันทั่วประเทศ ให้ใช้พื้นที่เช่าฟรีกับกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการ ให้ได้นำสินค้ามาวางจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้หลังจากได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 เพื่อเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายของลูกค้า รวมถึงเป็นการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการ เพื่อสร้างรายได้หลังจากได้รับผลกระทบจากช่วงที่ผ่านมา จึงได้จัดงานเป็นตลาดบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าจำนวน 20 ร้านค้า และมีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกสรรมากมายอาทิ ประเภท พืชผักสวนครัวข้าวของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร อาหารสำเร็จรูป และอาหารแปรรูป ซึ่งคาดว่าโครงการดังกล่าวจะสามารถเยียวยาและสร้างรายได้ ให้กับกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการได้ไม่มากก็น้อย หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด จะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น